การปักหมุดทุจริตของปปช.และปปช.จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งได้ดำเนินการภายหลังจากการตรวจสอบคะแนน ITA ของเทศบาลตำบลเขาโจดอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี ได้คะแนนบ๊วยของจังหวัด ภายหลังจากมีการตรวจสอบปรากฏว่ามี2โครงการที่ปปช.พบว่าน่าจะมีการทุจริต นั่นก็คือโครงการปรับปรุงซ่อมแซมถนนลูกรังบดอัดแน่น ถนนบ้านน้ำพุไกลเกรียง ซึ่งอยู่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ และ ยังพบว่ามีโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ภายใน อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์เช่นเดียวกัน ทั้งสองโครงการนี้โครงการแรกพบว่ามีการลักลอบขุดดินภายในเขตอุทยานมาทำถนนซึ่งผิดกับสัญญาที่ทำไว้กับทางเทศบาล และนอกจากนั้นอาคารก่อสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กยังสร้างอยู่บนรอยเลื่อนของเขื่อนศรีนครินทร์ ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีความเสี่ยงเรื่องของแผ่นดินไหว การก่อสร้างอาคารที่ไม่แข็งแรงสุ่มเสี่ยงและเป็นอันตรายต่อผู้ที่พักอาศัยหรือผู้ที่มาใช้บริการ
แนวทางต้านและลดทุจริตด้วยกลไกสหยุทธครั้งนี้ สำนักงานปปช.ขับเคลื่อนเฉพาะกรณีพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต ด้วยการลงพื้นที่เก็บข้อมูลเพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาและข้อเท็จจริง ตามประเด็นความเสี่ยงการทุจริต ด้านการจัดซื้อจัดจ้างสาธารณูปโภค โครงการซ่อมแซมและปรับปรุงถนนลูกรังบดอัดแน่น ถนนบ้านน้ำพุไกรเกรียง และโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านไกรเกรียง ทั้งสองโครงการรับผิดชอบโดยเทศบาลตำบลเขาโจด อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี
ในส่วนของที่นี่ที่มาดูเนี่ยทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเนี่ยจะมีเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตเนี่ยซึ่งเขาได้ลงมาดูลักษณะของการที่เวลาเราดูพื้นที่เสี่ยงเราจะดูเรื่องของการที่ค่าคะแนน ITA ด้วยว่าที่นี่เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้คะแนนต่ำเกือบจะทุกแห่งคือหมายถึงว่าต่ำที่สุดต่ำมากจริงๆ ITA มันต้อง 85 ขึ้นไปถึงจะผ่านอันนี้รู้สึกจะเป็น 50 กว่าเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆที่จะเปิดเผยให้ภาคประชาชนเนี่ยก็จะไม่มีเพราะว่า ITA เราจะเน้นเรื่องการสร้างความโปร่งใสแล้วก็ต้องให้ประชาชนรู้ว่าในแต่ละที่พื้นที่ของเขาเนี่ยมีการจะซื้อจัดจ้างเรื่องอะไรบ้างเพื่อจะให้ช่วยกันดูนะครับก็เลยเข้ามาดูก็เลยเห็นจุดเสี่ยงอย่างเช่นที่ที่เรามายืนอยู่จุดนี้ก็เป็นการสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแต่เนื่องจากรูปแบบตอนแรกที่มาดูเนี่ยโครงสร้างมัน ดูแล้วไม่ได้มาตรฐาน แต่ก็ได้มีการแจ้งเขาแล้ว แล้วเขาก็มาแก้ไขนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีประเด็นของถนนจะซื้อจัดจ้าง ซึ่งมันเป็นท่อนๆมันเป็นส่วนๆ ตรงนี้ก็มันลักษณะของการคล้ายๆแบ่งซื้อแบ่งจ้าง ในส่วนที่ไม่เกิน 500,000 อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็แท็กทีมลงมาดูเพื่อจะประเด็นอันไหนที่ยังจัดซื้อจัดจ้างไม่แล้วเสร็จ ที่เราไม่อยากให้เกิดเป็นเคสเป็นคดี ก็อยากจะให้แก้ไขลักษณะของการป้องปรามการทุจริตได้มากกว่าที่จะไปเป็นคดีแล้วก็จะยืดเยื้อเสียเวลานะคะ ประชาชนก็อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ
ปปช.วางเกณฑ์สุ่มตรวจสอบจากคะแนนค่าคุณธรรมและความโปร่งใสองค์กรหรือคะแนน ITA ซึ่งในปี 2564 เทศบาลตำบลเขาโจด อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี มีคะแนนคุณธรรมความโปร่งใสอยู่ในลำดับท้ายของจังหวัดกาญจนบุรี
ทางปปช.ก็คัดเลือกโครงการที่เหมือนเดิมเลยค่ะก็คือโครงการที่อยู่ระหว่างทำอยู่ห่างไกลความเจริญหน่วยงานไม่ผ่านการประเมิน ITA นะคะก็มาเลือกเทศบาลเขาโจทย์อีกอย่างหนึ่งก็คือโครงการที่มีลักษณะการซอยย่อยก็คือทำโครงการที่มีมูลค่าไม่เกิน 500,000 บาททำหลายๆโครงการอย่างนี้ทำถนนหมู่2หมู่3ซึ่งเป็นถนนเส้นทางเดียวกันแต่ว่าก็ไม่ได้ทำทีเดียวนะคะคือซอยย่อยโครงการอันนี้ปปช.ก็มองว่ามีเจตนาในการหลีกเลี่ยงเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง e-bidding หรือเปล่านะคะแต่ถามว่าในเรื่องระเบียบทำได้ไหมทำได้นะคะเทศบาลเขาโจทย์ก็ชี้แจงประเด็นนี้เหมือนกันนะคะว่าเนื่องจากว่าต้องทำแบบนี้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ห่างไกลหาผู้รับจ้างยากคือเวลาที่เขาประกาศจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยผู้รับจ้างที่จะเข้ามาทำงานในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะหายากเนื่องจากว่าเขาต้องมีต้นทุนในเรื่องของค่าขนส่งแล้วก็เรื่องของวัสดุการขนวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆมันก็เลยทำให้เขาจะต้องใช้วิธีเฉพาะเจาะจง
จุดแรก โครงการปรับปรุงซ่อมแซมถนนลูกรังบดอัดแน่น ถนนบ้านน้ำพุไกรเกรียง หมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 3 ซึ่งเทศบาลตำบลเขาโจดดำเนินการในปีงบประมาณ 2564 ด้วยการจัดซื้อจัดจ้างแบบจำเพาะเจาะจง เน้นซ่อมแซมถนนระยะทางสั้นๆ แบ่งซอยย่อยเป็น 3 โครงการ ระยะทางรวม 3.5 กิโลเมตร ทั้งที่เป็นถนนเส้นเดียวกันทุกโครงการดำเนินการเสร็จสิ้น มีการตรวจรับพัสดุแล้ว แต่ไม่ได้ขออนุญาตขุดดิน จากอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ให้ถูกต้อง ทั้งนี้พบว่ามีการลักลอบขุดดินรุกรัง ในเขตอุทยานแห่งชาติ มาซ่อมถนน แทนการนำวัสดุจากภายนอก กรณีนี้ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 ในฐานะรับผิดชอบ พื้นที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์เข้าแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้วที่สภ.ศรีสวัสดิ์
คือโครงการถนนนะคะก็มาจากโครงการแก้ไขปัญหาการทุจริตในพื้นที่แต่ว่าเป็นของปีงบประมาณ 2564 ถามว่าโครงการที่เรามาตรวจครั้งแรกเนี่ยเราพบว่าการทำถนนในเทศบาลเขาโจดจะเน้นเรื่องของการซ่อมถนนลูกรังนะคะแล้วก็บดอัดเกลี่ยเรียบทุกปีจะต้องมีการซ่อมแต่ละจุดอาจจะแตกต่างกันไปแต่ละที่แต่ถามว่าทำไมต้องซ่อมเป็นลูกรังบดอัดเนื่องจากว่าอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานมันจะต้องมีการขออนุญาตการใช้พื้นที่และอีกอย่างหนึ่งอุทยานเขาก็จะสงวนในเรื่องนี้หรือว่าบางช่วงที่มันเป็นถนนที่ค่อนข้างอันตรายอาจจะอนุญาตให้เทคอนกรีตบ้างแต่ก็มีหลายหน่วยงานที่เข้ามาดำเนินการในเรื่องการทำถนนอย่างเช่นอบจ.ก็ได้รับงบนะคะอย่างที่เป็นลักษณะคอนกรีตแต่สิ่งที่เราพบก็คือไอ้จุดที่มีการซ่อมสร้างถนนถัดไปไม่ไกลพบการลักลอบขุดดินจากอุทยานไปซึ่งเราก็มองว่าลักษณะดินมันใกล้เคียงกันกับการที่เอามาทำถนนและประเด็นนี้เราก็ได้มีการแจ้งอุทยานที่เป็นเจ้าของพื้นที่เพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบว่ามีการลักลอบขุดดินของอุทยานไปใช้ประโยชน์อะไรยังไงซึ่งในกระบวนการนี้ทางปปช.ก็ได้แจ้งท่านผอ.สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่3ที่ควบคุมดูแลอุทยานในจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีท่านลงมาตรวจสอบแล้วท่านก็ดำเนินการแจ้งความที่สภ.ศรีสวัสดิ์เพื่อให้ตรวจสอบว่าดินที่ถูกขุดไปอ่ะใครเป็นคนลักลอบขุดไปเพราะว่ามันไม่ใช่จุดเดียวมันเป็น3จุดที่เราพบในระหว่างเส้นทางที่มีการซ่อมสร้างถนนก็เลยเป็นที่มาว่า1ที่เราลงมาตรวจเขาโจดอีกรอบหนึ่งในปี65ก็เพราะว่ามีประเด็นเก่าด้วยเรื่องของการขออนุญาตเรื่องของการทำโครงการที่อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงว่าอาจจะมีการทุจริตในพื้นที่ค่ะ
กรณีนี้ปปช.จะรอดูสำนวนการสอบสวนของตำรวจว่ามีการเอาผิดกับใครบ้างและมีเจ้าหน้าที่อุทยานรู้เห็นการลักลอบขุดดินไปจากพื้นที่อุทยานหรือไม่และหากสำนวนเป็นไปประการใดแล้วปปช.จะพิจารณาอีกครั้งว่ามีเจ้าหน้าที่กระทำความผิดหรือไม่ทางด้านผู้รับเหมาได้มาแสดงตัวและยืนยันว่ามีใบซื้อขายดินลูกรังเพื่อนำมาซ่อมแซมถนนทั้ง3จุดดังกล่าวส่วนทางฝ่ายเทศบาลตำบลเขาโจดอ้างว่าเคยขออนุญาตจากอุทยานไว้แล้วตั้งแต่ปี 2555 แต่กรมอุทยานแห่งชาติได้ออกเป็นแนวปฏิบัติว่าการซ่อมแซมถนนภายในเขตอุทยานจะต้องขออนุญาตเป็นรายครั้งไป
ทางปปช.ก็ต้องดูว่าสำนวนตำรวจเขาจะส่งมาให้เราทำอะไรยังไงแต่ในทางตรงกันข้ามเราก็ทำให้เกิดแนวปฏิบัติที่กรมอุทยานออกมาให้ส่วนราชการที่มีพื้นที่อยู่ในเขตอุทยานเนี่ยเวลาที่จะมีการก่อสร้างอะไรต่างๆคุณต้องขออนุญาตเป็นรายครั้งนะคะอย่างเคสเขาโจทย์นี่คือเขาเข้าใจว่าเขาขอตั้งแต่ปี55แล้วสามารถซ่อมได้ทุกครั้งเลยถ้าเป็นจุดเดิมนะคะแต่ทางอุทยานเนี่ยก็มีหนังสือตอบกลับมานะคะว่าการก่อสร้างทุกครั้งของส่วนราชการที่อยู่ในเขตอุทยานถ้าคุณ จะทำใหม่นะคะคุณต้องขอเป็นรายครั้งไปนี่ก็คือกลายเป็นแนวปฏิบัติให้อุทยานที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณถือเป็นแนวปฏิบัติว่าถ้ามีการก่อสร้างก็จะต้องขออนุญาตทุกครั้งค่ะ
จุดที่ 2 ตรวจสอบโครงการก่อสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไกรเกรียงตำบลเขาโจดอำเภอศรีสวัสดิ์งบประมาณปี 2565 มูลค่าโครงการ 1,837,200 บาท โดยการก่อสร้างอยู่ในพื้นที่ของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ขออนุญาตใช้พื้นที่จากอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์และกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 อนุญาตให้เทศบาลตำบลเขาโจดใช้พื้นที่สร้างอาคาร
ที่เรามาพบเนี่ยเราพบตัวโครงสร้างของอาคารนะคะก็มีการเทคานแล้วก็การหล่อเสาอาคารสภาพทั่วไปจากที่สังเกตด้วยสายตาเสาเนี่ยมีบางต้นเนี่ยก็คือมันค่อนข้างจะไม่เรียบแล้วก็มีถุงปูนอะไรเข้าไปอัดตามคานตามอะไรเงี้ยแล้วคานบางส่วนก็มีการคดคือเรามองจากสายตาเนี่ยเรารู้เลยว่ามันคดก็ประเด็นต่างๆที่เราพบเราสังเกตเนี่ยเราก็ได้แจ้งช่างคุมงานหัวหน้าสำนักปลัดรวมถึงกรรมการตรวจรับสิ่งที่น่าเห็นใจอย่างหนึ่งก็คือ1กรรมการตรวจรับไม่ได้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของงานอาคารงานก่อสร้างก็เป็นครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเราตั้งข้อสังเกตให้เทศบาลตำบลเขาโจดว่าเราพบความผิดปกติหรืองานมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามแบบให้แจ้งผู้รับจ้างดำเนินการแก้ไขทางผู้รับจ้างก็ได้มีการเข้ามาดำเนินการนะคะแก้ไขส่วนต่างๆแล้วก็มีการทดสอบในเรื่องของเกี่ยวกับความแข็งแรงของโครงสร้างแล้วก็มีรายงานส่งมาให้สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อต้นปีที่ผ่านมาทางเทศบาลเขาโจดได้ดำเนินการแก้ไขแล้วถ้าเราทราบข้อมูลก็คืออำเภอศรีสวัสดิ์เนี่ยอยู่ในรอยเลื่อนนะคะซึ่งก็มีเรื่องของแผ่นดินไหวแต่มันอาจจะไม่ได้ไหวที่มีค่าสูงมากนะคะแต่ก็เราก็ควรจะให้ความสำคัญกับประเด็นนี้ด้วยว่าถ้ามันอยู่ในเขตในรอยเลื่อนเนี่ยควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องโครงสร้างอาคารถ้าทำงานไม่ได้มาตรฐานแล้วมันเกิดพังทลายหรือหล่นลงมาอะไรเงี้ยนะคะทำให้เกิดการเสียชีวิตหรือบาดเจ็บซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะก็ปปช.ก็เลยให้ความสำคัญในประเด็นนี้เหมือนกันในเรื่องของการทำงานให้มันได้มาตรฐานนะคะ